พี่น้องหมดไปแล้ว ดักแล้ว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเป็นไงอู
โอ้ยตื่นเร็วค่ะตกนี่
้ ตื่นเร็วได้มาตัวหนึ่งบ่
เดี๋ยวตัวหนึ่ง
โอ้โลกวัว
งั้น
ตัวใหญ่พี่น้องตัวใหญ่ คุณโลกวัวครับอยู่โอ้โดนออกจ้อยทันมาเนาะไปไปรัดไปรัดไป ปาด เสียดายเลยวะ
โอ้ยบ่ได้เดี๋ยวมันมาอีก
มันไปใส่บันมั้งกันล่ะ ปาดสองโลกวัวมาอยู่พี่น้องกันปะนิ้นใหญ่ ไปตักปลาเขาไปจอบตักปลาคนปะ
แม่นไปตัดไป
เนี่ยพี่น้องที่แรกว่าจะไปหาเบ้าเอ็มบ่ไปแล้วครับ
ได้เวลาเรียกงานแล้ว
เออมันจะฮอดเวลาเลิกงานแล้วนะครับพี่น้อง ก็จะไปตักกับปลานะครับบ่อนี่ก็ใหญ่พี่น้องสิบกว่าไร่ครับบ่อนี่
อันนี้เพิ่นสิเอาออกจังหน่อยนี่นี่เพิ่นสิ
เดี๋ยวปลาออกแล้วบ่
แม่นลดน้ำลงแล้ว
โอ้เบ้าเอ็มก็เลยได้มาเฝ้าเพราะว่าน้ำหน่อย
ครับ กลับมาเป่านก
เออน้ำหน่อยนกมันไหลต้องมาเฝ้าไล่นก
นกตัวนึงมันตัวน้อยๆยี่สิบสามสิบโลหมดเนาะ
บ่ ตัวนี้มันของเบ้าบ่อยบ่เนี่ยเลื้อนนี่
ตัวนี้เป็นบ้าของบ้าบ่อยนี่
นี่ปลากระพงเบ้าบ่อยเลี้ยงเลี้ยงครับพี่น้องเนี่ย
นี่อันนี้อนุบาลอีหลีนี่ ตัวน้อยนะ
ฮะ
ยังมีตัวใหญ่น้ำเนี่ยอยู่หรอ
อ๋อนี่ของเบ้าบ่อยพี่น้อง
บ้าบ่อยมันอยู่ทางไหนหมดแล้ว
เบ้าบ่อยเพิ่นอยู่ไหนแล้วเพิ่นเฮ็ดงานบ่ได้ตากแดดเนาะเบ้าบ่อย <laughs> งานในร่มพี่น้องเบ้าบ่อย จอดนี่จอดนี้ดักนี่ก่อนเฮาดักนี่ก่อนดักเอาตัวนี้ก่อนเนี่ย
เปิดกันเนาะ อย่าอย่าอย่าให้มันตื่นเนาะ
เออมันสิตื่นดักเอาตัวนี้เข้าไปเอาตัวพุ่นเอาคุมาคุมาเดี๋ยวจะถือคุให้ นี่ครับพี่น้องโอ้ถือคุเบิ่งเดี๋ยวผมจะลอยไปทางพุ่นก่อนพี่น้องบ่ให้ปลาตื่นครับนี่หมองเก่านี่ครับพี่น้อง ให้บ่ป๊อบผู้ตักเอาตัวใหญ่ๆ ทางนี้จะบ่ย้อนเสียงผมจะเอาให้พี่น้องเบิ่งครับ ไหลไหลไหลท่านหมอบพี่น้องหมอบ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  หมอบไปแล้วพี่น้องหมอบไปแล้ว ดักแล้ว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเป็นไงอู
โอ้ยตื่นเร็วค่ะตกนี่
้ ตื่นเร็วได้มาตัวหนึ่งบ่
เดี๋ยวตัวหนึ่ง
โอ้โลกวัว
งั้น
ตัวใหญ่พี่น้องตัวใหญ่ คุณโลกวัวคักอยู่คักอยู่ อืมมีอีกบ่ตัวใหญ่ไปจอบเบิ่งตัวใหญ่อีกดูไปจอบเบิ่งตัวใหญ่อีกดู
เขาลืมไปแล้วตัวใหญ่
ฮะ
เขาลืมไปแล้ว
เอาคือตื่นไว้เถอะ
ตื่นไว้ยังไง
เอาพี่นี่ไปดักกันพุ่นมันตัวนี้มัน ตัวนี้มีวะ นี่พี่น้องเอาทางนี้ครับพี่น้องทางนี้ เพิ่นถือตักเทื่อนึงแล้วเพิ่นก็ตื่นเนาะ
แม่น
บ่ออกทอเลยตัวเนี้ย นี่เดอยู่นี่เดเป็นได นี่ครับพี่น้องเพิ่นจะลี่เลียนเขามาลี่นี่ก็ตักบ่ได้ครับพี่น้อง โอ้คือว่าเลียนเขามานี่ก็ตักบ่ได้เลย
แม่น
ไล่ออกแล้วว่าเนี่ยบ่ออก
บ่ออก
ฮู้จักความ
ไปไปไปเบิ่งอยู่พุ่น
อยู่พุ่นก็มีอีกบ่
โอ้หลายหลาย
บ่
ป่าธรรมชาตินะ
ป่าธรรมชาติพี่น้องนี่ไปสั่นในเบื้องพุ่นเอาไว้นี่ละคู่นะ
เอาไปเอาไปนั่นเลยดักดักอยู่พุ่นเลย
บ่ไปไปไปเบื้องพุ่นต่อครับพี่น้องครับ ตัวนี้บ่สำเร็จครับพี่น้องได้ตัวเดียว
ตะกี้มันว่าตะกี้มันบ่ค่อยอยากปรับปรับไง
เนี่ยปั๊มนังนาเลยบ่
นี่เอาได้เยอะ
ขี่รถไปใกล้แต่มันที่บ่ตื่นบ่
มันเข้าไปไสไปไสบ่ได้
แม่นบ่
มันอยากมันที่เขาเรียนเขาใส่ท่อ
มั่นใจตัวว่าไปใส่บ่ได้ <laughs> ไป มื้อนี้บ่ไปใส่ท่านบ่ปอบว่า ไป
มันมีแก้ว
มื้อนี้แก้วมันว่าแม่นบ่เนาะว่าหันก็ตื่นพี่น้อง ไปได้รอบเดียวรอบสอง ไปใส่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
โอ้ยตายแล้ว
แตกแล้วบ่
เรียกว่าปาก
โอ้น้ำใสแท้
มองนี่เพิ่นมาน้ำเขาไอ้บ่ไอ้
ปาด นี่ครับพี่น้อง
บอกว่าปากกระพุ้งนะ
หมุนป่าพี่น้องปลาทับทิมตัวตัวใหญ่ ปลาทับทิมปลานิลพี่แตกก็หีบไปแล้วบ๊อบบ๊อบ พี่มันเลียนมันหลีเพีย
ไปพี่มาพี่เบิดบ่
เออมันหลีอยู่ข้างท่อแล้วมันก็ตักยากโอ้ตัวใหญ่แท้โอ้สองโล
โอ้ยอย่าปานนี้อย่างเงี้ย โอ้ย
ปลาเดี๋ยวได้บ่สองโลกลัวบ่อยู่ตัวเนี้ย
ลูกปากกระพุ้ง
ปลากระพงบ่
ตัวบักงี้
โดดออกพุ่นแล้วไปแล้วพุ่นโดดออกโดดออกไปแล้วโดดออกไปแล้ว อืมพี่น้องตัวบักใหญ่เลยเหมือนกันนะ อยากบอกอยู่พี่น้องจอบเอาตัวนี้จอบเอาตัวนี้
ไปที่ไหน
ปลาสองโลกลัวบ่อยู่เลยเนาะใหญ่ครับแกเอาปล่อยเดี๋ยวกันปลาทับทิม
มันตัวน้อย
มันไปแล้วไปแล้วตัวนึงปั๊บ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 ที่ออกงูใหญ่สองโลกว่าสองโลกว่า โอ้โดดออกจ้อยทันมาเนาะไปไปรัดไปรัดไป ปาด เสียดายเลยวะ
โอ้ยบ่ได้เดี๋ยวมันมาอีก
มันไปใส่บันมั้งกันนะ ปาดสองโลกว่าบ่อยู่พี่น้องกันปะนิ้นใหญ่ มาปั๊บปั๊บปั๊บเห็นหางอยู่เห็นหางอยู่ นี่นี่อย่าจอบมันออกมันจอบเห็นหางอยู่นี่นี่ออกแล้วนี่นี่หางมันเห็นบ่
เนี่ย
เนี่ยเนี่ยหางมันเนี่ย
แม่น
เดี๋ยวจอบดักไว้ดักไว้เอานี้
ลองก่อน
บ่เอาดักไว้นี่ให้มันแล่นออกมากับส้นบับส้น ตัวเดียวคุ้มเลยเนี่ยสองโลกว่า
หลังทัน
น้ำมันทังบ่ เห็นหางอยู่พี่น้อง
จากมันไปปะให้บอกมา
มันบ่ออกแล้วมันได้เข้าท่อนะต้องให้มันลอยออกมาเองนั่นมีแต่ปลาทับทิมออกมา อ๋อนั่นนั่นมาแล้วโอ้ทับทิมไง
ไปทั้งออกห้องแล้วนี่
ออกมาเป็นของเขาแล้วบอกทับทิมไงแต่ว่าปลานิลไงบ่ออกเนาะ
น้ำมันทางออกมาได้หนึ่ง
น้ำทางออกน้ำทางออกดักไว้หันละดักไว้หันละ เอาไปดักไว้ดักไว้ ปลานิลไงเป็นของเขาแล้ว เอาไปใส่แล้วก็บ่เห็นปลาทับทิมกันนะ
เขาไปอยู่แล้ว
มันกลับมันแล่นกลับไปวะบ่ได้ยกขึ้น
จะได้มาทางออกมาอีก
เกือบมวยตัวใหญ่อยู่ดิทับทิมกันนะ
แมน
โอ้แต่ว่าปลานิลตัวนั้นแต่เสียดายแฮงเนาะ
ที่ไหนปลากระพุ้งที่เหลือปลายังว่า
ฮะ
ตัวซีมตันดำคือมือ
บ่ปลานิลตรงหันละ
บ่แม่นอีกตัวนึง
อีกเหลือแสดงว่าเหลืออย่างอีกตัวนึงเท่านั้น
ตัวบักไง
ตัวบักใหญ่เลยออกไปออกไปไป กึบโอ้ยได้ตัวน้อยบ่เอา โอ้พี่น้องตัวบักใหญ่มันบ่ออกครับเป็นตาหาง เดี๋ยวเดี๋ยวมาจอบหาปลากระพง ต้องไล่เห็นเบาเบาปบไล่เห็นได้บ่เนี่ยมันนี่นี่แหละปลากระพงไงนะ ที่ออกบ่เอาปลากระพงไง นั่นนั่นอยู่ทางคุณก็มีฟังพี่ก็มี ปะตัว หลายตัวเนี่ยครับพี่น้องเนี่ย
กินแล้วปลากระพง
เห็นนี่ใส่
นี่
ใส่ใส่ใส่เอาแม่เอาแม่ตังแม่
นี่เห็นบ่เนี่ย เห็นบ่เนี่ยเห็นหลังมันบ่
อู้นี่นี่นี่อู้มันรีวะ
ไปติดตักเอาจังไดเลยเดี๋ยว
นี่ไล่ออกมาไล่ออกมาเพิ่นรีวะสลัดใช่ปะ
เดี๋ยวขอไปออกดูกันเนาะ
เฮ้ย ตักว่าได้แล้วบ่ออกมันรีใต้ท่อเนาะนั่นน่ะวุดวัดวุดวัดอยู่พี่น้อง รีใต้ท่อนะสลัดนะ ถ้าบ่สลัดก็บ่ได้ใหญ่ปานนี้ล่ะเพิ่นว่า
อยู่โดนบานนี้ได้เต้
เออบ่ได้อยู่โดดปานนี้เดี๋ยวบ่สลัดนี่นี่มาพี่ละพี่บักใหญ่ตัวนึงบักนิ้นใหญ่บ่นี่นี่นี่บักนิ้นใหญ่เห็นบ่พุ่นน่ะ อยู่มุมมุมเลยมุมเลยเขามุมเลยนิ้นใหญ่นิ้นใหญ่โอ้ยหนีแม่นิ้นใหญ่นี่แม่
แม่
นี่นี่นี่มันสิหนีนิ้นใหญ่เขามุม
โอเคนะนะ
เขาแก่มุมเร็วๆ เขาแก่มุมนี่ละนิ้นใหญ่ เอาบักนิ้นก่อนนั่นล่ะบักใหญ่เลยนั่นนั่นเห็นหัวพะโวอยู่นั่นสองตัวเข้าไปสองแล้วสองทันมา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 
โอ้ย
บ่ทัน สองโลกว่าตัวเนี่ย นี่ว่าบาปพี่น้องตัวใหญ่ก็บ่ทันครับพี่น้องยกขึ้นบ่ทัน
ไปละก็ได้แล้วบัดนี้ โอ้ปากกับผมมันออก
มาพี่แล้วมาพี่แล้วมาทางพี่หลายแล้วแต่ว่าตัวใหญ่ไปไหนแล้ววะ โดดโดดไปแล้วโดดแล้วโอ้โหโดดข้ามเสยพี่น้องมึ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 ง
จริงครับเด้
พูดน่ะโดดออกพี่น้องมึงมึง พูดน่ะโอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่พูดน่ะกระโดดไปเลยวะ นี่น้ำกันมันเลยทิ้งจะเก่งเดียว เอาพ้นหนีบค้อนไปเลยเออ มันกระโดดคือเอาหลาน้ำมึงนี่ล้นนะ <laughs> พอล้นหนีบกระโดดเอาพอนี่คือมาโดดที่พี่วะเนี่ยฮะ เบ้าปะเนี่ย เอามันโลดเนี่ยมันได้ขึ้นมาแล้วเนี่ยเอามันโลดเนี่ย มาแต่ใส่พวกพี่น้องมันเนี่ยกระโดดตื่นขึ้นมา เมื่อไรเอาปากกระพงตอนสองโลกว่าเนาะบับบับ
แม่นครับ
อ๋อปลานินตัวนั้นก็โลกว่าสองโลอยู่ตัวนั้นก็ไร
ไปแล้วเนาะ
มันที่ออกไงวะล่ะ
โอ้ย
มันมันหลอกตา
แล้วตักบ่ดีมา
แล้วตากันบ่ดี
ขาด กินแล้วบาดเนี่ย
ล่อล่ออันเขามุมเนี่ยมุมเก่านี่นี่นี่
งั้น
นี่นี่เข้าไปแล้วไปแล้วสองสามตัวแต่ว่ามันบ่ใหญ่ปานใด นี่ในมุมแม่บ่ป
โอ้ยบ่สำเร็จนี่นี่
เนี่ยเขามุมแม่แต่มันบ่ใหญ่ปานใด บ่สำเร็จเลยอยู่มึงเนี่ย
มึงมีน้ำมันไหล
ปลาหลายคักแต่ว่าเอาบ่ได้น้ำมันเลิกมันตักบ่ทัน ผลล้นแล้วผลสิโดดอีกแล้วผล ปลาบักใหญ่มาไปบักใหญ่เฮา
ใจวะเนี่ย
บักใหญ่เฮาหลุดอีกแล้ว โอ้ สองโลกว่า ต้องตัดตักทางพุ่นเลยมันสิเลียนกลับอีกแล้วปั๊บ เที่ยวนาเสียบลงพุ่นตักรัดนะพี่มันเลียนสวนเขาเลย สวนน้ำเลย บ่ได้พี่น้องป่ามันก็เฟี้ยนี่แหละแต่มันตักบ่ได้ครับ หลายครั้งป่านี่ว่าแบบ แต่ว่าตักกันบ่ได้ บ่ปอบคุ้มตักเดินบ่ทัน
โอ้ยอีกแล้วปลาตัวนี้
เห็นโดดด้วยยังโดดด้วย
มันเข่าใจทอดดิ
เออตัวเมื่อกี้เนาะเห็นหัวโจโลแต่เสียดายเนาะโดดออกไปเนาะสองโลกว่ามัน
ลงมานี่
อ่าหลายครั้งหลายเนี่ย
ปลาธรรมชาติ
เอออันนี้ปลาทับทิมแบบหลายๆก็มีเนี่ยทับทิมหลายๆเนี่ย นี่ครับพี่น้อง พูดอ่ะบ่แม่นว่าหน่อยนี่พี่น้องเอาบ่ได้ซื่อๆน้ำมันเลิกครับพวกเนี่ย น้ำเลิกแล้วเพิ่นก็จะแล่นหลีใต้ท่อเนี่ยครับพี่น้องลบไปลบมาได้เนี่ยนะ เอาได้มาแล้วตัวนึงโดดขึ้นมาอีกแล้ว
โอ้
นี่ครับพี่น้อง
ไปพุ่นตัวไปไง
อันรุ่นนี้หลายพี่น้องเนี่ยรุ่นเนี่ย รุ่นประมาณเจ็ดแปดขีดเนี่ยบ่ต้องว่า หลายครับ อยู่เนี่ย นี่ปลาทับทิมตัวดังนี่ก็ตัวงามอยู่เนี่ยที่เอาได้บ่เนี่ย มันเลี้ยวเนาะลบหน้าดังๆเนี่ยเอาเอา เพี่ยลบแล้ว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 เอาเขามุมเขามุมเขามุม ดักดักดักทันบ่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  ทันบ่ทันบ่เอาเอาลบไปลบบ่เอาดักหมดเลยเรียบร้อยบ่ได้ครับพี่น้อง <laughs> เนี่ยบอกไงเห็นบอกกับพงไง อยู่ใต้ท่อแล้วมันหลีใต้นี่แหละเอา ไปบ่ได้ก็บ่เอาละเอาโดดเลยเอาพอได้กินนี่แล้ว
แม่น
นี่เอาสองตัวนี้ก็พอเนี่ยเอาขึ้นมาแล้วเนี่ย
เดี๋ยวไม่ออกไม่เพิ่นครับ
เอาไม่ออกเพิ่นตัวลืมน้ำนั่นนี่ มือหนามาเอาไหมครับพี่น้องครับนี่ครับ <laughs> ไม่ออกกัน กับประมาณนี้ครับพี่น้องมือนี้ พาชมบรรยากาศนี่คือเลิกงานแล้วครับพี่น้องอันนี้นอกเวลางานครับนี่มาตักปลาเดี๋ยวก็เบาป๊อบนี่ หาหากับข้าวกับน้ำตอนเลี้ยงเนาะเบาป๊อบ
แม่นครับ
อันนี้คือนอกเวลางานครับพี่น้องวันนี้ก็จะจะพากันกลับแล้วครับพี่น้องเลิกงานแล้ววันผลเบ้าบ่อยก็เลิกแล้วครับพี่น้องผลเบ้าบ่อย เลิกแล้ววะ เออเพิ่นคือจักรยานเพิ่น เออเบิ่งดูกระจกจักรยานคือกระจกอย่างคือใหญ่เนี่ย อ้าพี่น้อง เฮ้ยกระจกสองหลังบ่ โอ้ยเห็นกากระจกสองหลังอันพี่น้องจักรยานเบาไป
รถแต่งเขารถแต่ง
รถแต่งประจำตำแหน่งครับพี่น้อง
เมื่อผลงานมันนี้เป็นยัง
เอาผลงานผลงานโซดูโซดู โอ้
ได้ครึ่งคู่
เครื่องคู่อยู่พี่น้องนี่เห็นว่ากันไรเนาะประมาณหกโลอยู่ อ่าหกโลอยู่ไป
โดนหรอวะ
โดนแล้ว เมื่อน้ำป่าพอนั้นพี่น้องมิตรตัวยังไง ประมาณนี้ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็จะขอลาพี่แล้วน้องไปก่อนนะครับน้อยโคกลางก็ ขอขอบพระคุณครับพี่น้องสำหรับพี่ๆน้องๆที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจมาให้โดยตลอดครับผม ครับสวัสดีครับคลิปหน้าพ้อกันไหมครับพี่ๆน้องครับ นี่ครับพี่น้องบรรยากาศฟาร์มป่าครับแต่มีเวลาผมก็จะพาพี่พาน้องมาชมบรรยากาศเรื่อยๆครับพี่น้อง บ่ซีเรียสครับอยู่เดี๋ยวม้วนๆครับพี่น้องหาอยู่หากินเวลาอยากกินปลาก็ไม่ยากครับพี่น้อง นะครับครับกลับแล้วครับพี่น้องบันคลิปหน้าพ้อกันไหมครับพี่ๆน้องครับ
ไม่ได้เอาหัวอาหาร